มีการขออนุญาตแฟนใหม่ มิตรภาพแสนงดงาม โมเมนต์ดีต่อใจ เมย์พิชญ์นาฏ ปะหน้าเจ ชนาธิป งานฉลองวิวาห์โน้ตแพทริเซีย ว่าเกิดเป็นเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มงานนี้มีขออนุญาตแฟนใหม่เมย์พิชญ์นาฏไฮโซบิ๊กไปเรียบร้อย ท่ามกลางการร่วมยินดีกันล้นหลามสำหรับงานแต่งงานของนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดกับโน้ตวิเศษ นักธุรกิจหนุ่มหล่อทายาทหมื่นล้าน ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักในงานดังกล่าว นั่นก็คือเจชนาธิปและเมย์พิชญ์นาฏอดีตคู่รักที่ต่างแยกย้ายกันเดินคนละทาง ไปแล้วตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งในงานแต่งแพทริเซีย ทำเอาชาวเน็ตต่างปลื้มกับมิตรภาพดีๆ ต่างแห่แชร์โมเมนต์ดังกล่าวเยอะมาก หลังจากหนุ่มเจชนาธิปได้อัพภาพคู่สาวเมย์พิชญ์นาฏลงใน IG Story พร้อมข้อความขออนุญาตไฮโซบิ๊กแฟนคนปัจจุบันของสาวเมย์พิชญ์นาฏด้วยข้อความว่าโชคดีในทุกๆเรื่องนะครับ เมย์พิชญ์นาฏขออนุญาตพี่บิ๊กด้วยนะครับ และขณะที่สาวเมย์พิชญ์นาฏก็โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเจชนาธิปและมิก้าชูนวลศรีลงอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกันพร้อมแคปชั่น 2018 ถึง 2022 No Caption ก็ทำเอาหนุ่มเจชนาธิปก็มาคอมเมนต์ส่งอีโมจิใต้โพสต์ดังกล่าวอีกด้วย ท่ามกลางแฟนๆ ต่างชื่นชมรัวๆกับมิตรภาพดีๆ ที่น่ารักของคู่นี้ เจชนาธิปและเมย์พิชญ์นาฏ